เลย ครับก็จะได้ ร่วมกับทั้งโดยทางวัดป่าวิเวกธรรมนะครับเราก็จะจัดพิธีงานทำบุญอายุวัฒนะถวายหลวงปู่เป็นประจำทุกปีนะครับวันมาฆบูชา เพราะฉะนั้นท่านใดที่ อยู่ไม่ไกลมากนะครับจากวัดป่าวิเวกธรรมก็เรียนเชิญหรือท่านที่อยู่ไกลมีความปรารถนานะครับเคารพในหลวงปู่ก็เรียนเชิญ ทุกปีนะครับวันมาฆบูชา จะตรงกับวันที่เท่าไหร่นั้นก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าเป็นมาฆบูชาเพ็ญเดือนสามเมื่อไหร่นั้นนะครับเรียนทุกท่านเลยระลึกไว้เลยครับว่าเป็นวันทำบุญอายุวัฒนมงคล ถวายหลวงปู่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นี่เรียกว่าล็อกเวลาไว้เลยนะครับระบุไว้ในปฏิทินเลย แต่ละปีต้องเดินทางมาที่วัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้นะครับเพื่อร่วมทำบุญ ครับถวายหลวงปู่เรา ครับ หรือถ้าหากท่านสะดวกนะครับวัดป่าวิเวกธรรมนี้ก็เดินทางมาสะดวกนะครับไม่ ถือว่าไม่ ไม่ลำบากนะครับเพราะว่าอยู่ในเมือง ครับอยู่กับถนนศรีจันทร์เลยเดินทางเป็นถนนหลักถนนใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นเรา บางท่านอาจจะจำไม่ค่อยได้จำง่ายๆครับโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วก็เยื้องมาก็คือเรือนจำกลางขอนแก่นนะครับแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นครับ อยู่ข้างหลังวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านมา มาทำบุญก็ได้นะครับเป็นวันธรรมดาก็ได้ท่านสะดวกท่านก็มานะครับมาถวายภัตตาหารหลวงปู่ก็ได้นะครับ หรือทุกวันมาฆบูชาเพ็ญเดือนสามนะครับก็จะเป็นวันทำบุญอายุวัฒนมงคลถวายหลวงปู่นะครับเราก็มาร่วมกัน ส่วนแต่ละปีนั้นงานเราจะจัดสองวันหรือวันเดียวอันนี้ก็ต้องค่อยติดตามแล้วกันนะครับอย่างเช่นปีนี้เราย่นเวลามานะครับจัดเหลือแค่วันนี้วันเดียวนะครับเนื่องจากสุขภาพหลวงปู่เกรงว่าถ้าจัด เมื่อวานนี้ด้วยหรือเมื่อคืนนี้ด้วยก็จะจะยาวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขยับมาวันนี้วันเดียว ครับอันนี้ก็เรียนทุกท่านได้ทราบ อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวพระเดชพระคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าเดินทางมาถึงก็จะเริ่มประกอบพิธีการขณะนี้ท่านกำลังเดินทางมานะครับ จังหวัดขอนแก่นเราตอนนี้ก็ การจราจรก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าติดขัดเหมือนกันครับจังหวัดขอนแก่นเราในช่วงเวลาที่เป็น เวลาเร่งรีบนะครับหรือเวลาที่ ที่นั่นก็ใช้ได้เหมือนกันครับเมืองขอนแก่นเราเพราะฉะนั้นท่านใดที่เดินทางมาจังหวัดขอนแก่นเผื่อท่านจะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินก็ต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับเพราะว่ามีคนตกเครื่องบินนี่เยอะแล้วที่ขอนแก่น กะว่าสนามบินไม่ไกลนักเดี๋ยวใกล้เวลาก็จะเดินทาง นะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับเกือบทุกแยกครับติดไปเรื่อยทำไปทำมาตกเครื่องบินครับขึ้นไม่ทันเพราะฉะนั้นขอนแก่นนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเมืองที่อุ่นหนาฝาคั่งนะครับการจราจร หานั่งที่เก้าอี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านจะมานั่งทรมานปวดขาที่นี่นะครับนะครับดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเอง หรือท่านใด นะครับหิวน้ำหิวท่าก็โรงทานเรามีนะครับอยู่ข้างนอกโรงโรงทานเรามีทั้งโรงทานอาหารโรงทานน้ำนะครับตามอัธยาศัยถือว่าสบายๆนะครับวันนี้ สบายๆ
เน ทีเป ระเทจคาเมตรุวนาคหเน เกหว
จวา
เสวนา
นาจวารานังปันติตานันจะเสวนาโคจาจะโปชนิยานังเอตัมมังคารโมตมังปฏิโรปเตสวะโสจะโปเปตกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิจเอตัมมังคารโมตมังภาวุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสขิโต สุภาติตาจยาวาจาเอตัมมังคารโมตมังมาตาปิตุปาทานังโอตถาราสสังฆโหอนาตุลา
ในนามของศิษยานุศิษย์นะครับและวัดป่าวิเวกธรรมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ นะครับท่านเดินทางกลับก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับตอนเย็นท่านใดว่างสะดวกก็เรียนเชิญนะครับเวียนเทียนตอนเย็นที่วัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้หรือถ้าท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกนะครับวัดใดใกล้บ้านก็เรียนเชิญนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับวันเพ็ญเดือนสาม ในนามของศิษยานุศิษย์นะครับและวัดป่าวิเวกธรรมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ นะครับท่านเดินทางกลับก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับตอนเย็นท่านใดว่างสะดวกก็เรียนเชิญนะครับเวียนเทียนตอนเย็นที่วัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้หรือถ้าท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกนะครับวัดใดใกล้บ้านก็เรียนเชิญนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับวันเพ็ญเดือนสาม
ของ หมายเห็นไปด้วยเขียนที่อยู่ให้ชัดเจนและมุมซอง หลวงปู่ของเราจะได้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเรานานๆอ่า